แก้ทาง Bolt Baron 100%ผมได้เข้าไปดู Watch Party ของน้องบีบอสนะครับ แล้วเป็นเกมที่เบคอนไทม์เนี่ย เจอกับไฮด้านะ แล้วน้องบีบอสเนี่ยบอกว่าลูกเนี่ยมันตบ Bolt Baron ได้นะ พอดูจบเกมเนี่ยถึงกับอ๋อเลยนะครับ ต้องรีบวิจัยให้คนดูได้ดูเลย และเท่าที่สัมผัสเนี่ย ช่วงต้นเกมประมาณ 6-7 นาทีเนี่ยมันก็จะทรงๆนะ เอ็นเอียงมาทางลูกมากกว่า แต่ถ้า 8 นาทีขึ้นไปเนี่ยลูกแทบจะ 100%เลยนะ แบบยิงตัวขาดเลยอ่ะไม่ได้สู้เลยนะครับ เพราะว่าลูกเนี่ย ulti มันกันซีซีนะ มันเลยไม่โดน skill 2 ของโบบารอนขัดจังหวะนั่นเอง และ passive เนี่ยยิ่งตียิ่งลดเกราะนะทำให้โบบารอนเนี่ยยืนแรกยังไงก็เสียเปรียบนะครับ มีเกราะก็เหมือนไม่มีนะ เดี๋ยวจะพาไปดูการเดินเกมแล้วก็การออก item นะ จะให้ดูทั้งเกมนำแล้วก็เกมตามเลยนะครับ จะได้ประกอบการตัดสินใจนะ ก่อนอื่นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามให้กันแล้วเนี่ยไปดูในเกมกันเลย
ไอ้ลุกตบหมดเลยลุกชนะโบกับไอ้นี่นะเว้ยชนะโบกับเชีย
เกมแรกก็เอาเลยเหรือ
ไอ้เกตรอดูไอ้ลุกแม่งชนะโบบาลอนจริงนะเว้ย
มีจะทำไหม
ว่าครับ
กูโดนมาแล้ว
มาดูเกมตามก่อนเลยนะครับ ที่มันตามเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะ เกมนี้เนี่ยตีมี่หลุดแต่ว่าลูกเพจผม ตีมี่มาน้องตีมี่มา โอ้โห มึงเก็บเม็ดวีโร่หรือยังไงวะ ยก2รอบ โอ้ย ความคิดมันสวยหรูหมดแหละน้อง ส่วนผมก็แน่นอนนะ เอาลูกมาแก้โบบารอนอยู่ละ เกมนี้มองดีๆนี่ลูกชนะหมดเลยนะ และน้องมันเป็นวีโร่เม็ดม่วงเลยนะ มาดูเกมนี้กันนะครับ เกมแรกเนี่ยผมจะข้ามเรื่องฟาร์มไปนะจังหวะนี้เนี่ย roam เราตายนะครับ ก็เลยเสียโซนมังกรละ เลยได้แก้เอา dark แทน ผมจะไปเร็วเลยนะ เรื่องฟาร์มเนี่ยอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ จะไปละเอียดเกม2มากกว่านะ ได้ dark ก็ไม่เล่นแล้วนะครับ เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยมาเยอะเลยนะ และ patch นี้ลูกมันข้ามขื่อได้แล้วก็ค่อนข้างง่ายนะ ลูกเนี่ยผมเคยบอกไว้หลายซีซั่นแล้วนะว่าถ้ามันข้ามขื่อได้เนี่ยมันจะติด meta เลย เพราะว่ามันเก่งมากนะครับ แต่เสียอย่างเดียวเลยคือมันข้ามขื่อไม่ได้ เวลาโดนจู้ข้ามขื่อเนี่ยมันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วพอมา patch นี้ที่มันแรงอยู่แล้วอ่ะ ปรับมาให้ skill ข้ามขื่อได้บอกเลยว่าโคตรเวอร์ จังหวะนี้ฝั่งเขาก็พยายามมาเวทนะ เพราะว่าเกมเนี่ยได้เปรียบจัดเลย ผมก็ได้หมิงมานะ แต่ก็แลกวีโร่ไป แอลซ้ายเหมือนจะมีไฟนะครับ ผมก็ไปเติมนะ ulti ก็อีก3วิมาพอดี ตรงนี้วีโร่ยกสวยนะ ไม่ใช่น้องมันเล่นไม่ดีนะครับ น้องมันเล่นดีนะ แต่ว่ามันมีบางเกมที่ เหมาะกับฮีโร่ตัวอื่นมากกว่า ตีไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ยโหไม่เล่นด้วย ใจดีจัดดีนะเขาไม่หยิบ ตรงนี้นี่ไล่สุดขอบฟ้าเลย สกอร์เนี่ยเหมือนจะกลับมาเท่ากันแล้วนะ ตอนนี้ออฟเลนเราเนี่ยโดนกดยับเลยนะครับ สู้โบบารอนไม่ได้เลยนะ ผมก็มากันบ้านให้นะครับ แล้วโอ้โห skill เดียว แตกเลยนะครับ จังหวะนี้ผมมาเอาป้อมนะ พร้อมกับจะมาดักด้วย แล้วฝั่งเขาเนี่ยหูยเดิน3เลยนะ และ skill แม่นจัด รู้ด้วยนะว่าผมอยู่ในพุ่ม แล้ว fight นี้เนี่ยน้องยีน่ากับโบบารอนบวกกันอยู่นะครับ ผมก็มาเติมนะ รอบนี้มี ulti ด้วย และจุกจัดเลยครับโบะ แลกไปนะ แต่ว่าเงินมันห่างกันเยอะครับ ตรงนี้ห่างกันเกือบพันน่ะ เกมนี้ก็อย่างที่บอกนะ ในกรณีที่เกมตามนะครับ ไฟนี้ผมคัดแนวหลังให้2ตัวนะหมิงกับเมจฝั่งเขานะ แล้วก็ออกไม่ได้ละ สมมติ warp แล้วก็รอ skill อีกรอบนี่ผมเล่นได้เลยนะครับเนี่ยแต่ว่า ulti cooldown นะช้าไปนะ ถ้ามี blue buff เนี่ยอ้อยนี่ล่วงแน่นอน แน่นอนนะเกมตามเนี่ยก็เป็นฝั่งเขาที่ทำเกมขึ้นมานะ เกมนี้น้องแวนนี่แบกจัดเลย แลก flicker ไวโอได้อีกแล้วนะครับ เข้าไปเนี่ยติด flicker ตลอดเลยนะฝั่งเขา เกมนี้นี่ป้อมแหกหมดแล้วนะ ตอนนี้น้องวีโร่ผลักสวยนะครับ แล้วก็ตีสวยด้วย แต่ว่าโรยออนผมนี่ กำหมัดมาก โหแล้วชุดเดียวหายเลยนะครับ น้องยีน่าก็แลกเมจฝั่งเขามาได้แต่ก็ไม่รอดนะ แล้วเหลือป้อมเดียวแบบกันอย่างทุลักทุเลเลยอะ จังหวะนี้มีจังหวะได้กด ulti เข้าหาไวโอนะ แล้วชุดเดียวหายเลย ถ้ามี ulti เนี่ยลูกมันไหวแทบทุกตัวเลยนะ แต่ว่าใน fight เนี่ยจะ drop ลงนิดนึง ฝั่งเขาก็พยายามมาป่วนไม่ให้เราเอาก๊อตนะ เกมนี้เราก็เอาก๊อตไม่ได้ด้วยโหแล้วชุดเดียวหายเลยนะครับ หายข้องใจเลยนะมันแก้โบบารอนได้หรือไม่ได้นะ มันแก้ได้แทบจะ 100% เลยนะครับ จากนั้นผมก็มาทำเลนบนนะ แล้วก็ลูเมียเนี่ยเช็ค map นะครับ ลูเมียเช็คว่าผมไม่อยู่เลนล่างนะ พอผมโผล่บนเนี่ยเขาก็เล่นเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนฝั่งผมก็แพ้ fight อีกแล้ว คือไม่มีผมจะไปเล่นทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวจะมีคลิปแยกให้ดูนะ ไอ้ลูกเพจผมนี่น่ารักมาก ก็คือไอ้น้องโรยออนนั่นเองนะครับ มันมาโยนผมหลายเกมมานะหลายวันแล้วด้วย fight นี้ผมก็ไม่รู้จะกันบ้านให้ยังไงนะ คือล่วงกันหมดเลยอะแล้วเหลือผมคนเดียว ulti ก็ไม่มีด้วย ถ้าจะเคลียร์ creep เนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ creep เยอะมาก แล้วโบบารอนก็มาด้วย จะสู้ยังไงวะเนี่ย ได้ยกยังกูถามหน่อย มึงนอนนะน้องมึงเล่นสงกรานต์เมาปืนฉีดน้ำหรือไงวะ เกมตามยังเล่นได้ขนาดนี้เนี่ย ผมว่าถ้าเกมทรงๆ หรือว่าเกมนำเนี่ยมันเล่นสบายเลยนะครับลูก patch นี้ตบโรดิออนสบายอ่ะ แล้วดูไอ้น้องผัดอ้วกกบผมดิโหย damage 11%อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวจะมีคลิปแยกมันให้นะ โคตรมึนเลย กูจะดูมึงดิพรุ่งนี้ถ้ามึงกดทันกูก็ให้เล่น กูจะดูพัฒนาการมึงสิ มึงมา มึงไม่ยอมกูก็ไม่ยอม กูด่าทุกวันมึงก็เข้ามาทุกวัน มึงเล่นได้ยังไงเนี่ยโรดิออน damage 11%เนี่ย ไม่มึงกับกูอะตายไปข้างนึงอะพรุ่งนี้มึงมาอีกนะ มึงกดเข้ามาอีกนะ กูก็ให้เล่นอีกมา เติมเกม RoV ต้องที่นี่เลย Cookie Land Shop เติมไวปลอดภัย 100%ทางร้านจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากเกม RoV แล้วยังมีเกมมือถืออื่นๆอีกด้วย เติมง่ายผ่านทางเพจและไลน์ Cookie Land Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิป และเรามาดูเกมที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับ เกมนี้เป็นเกมดำนะ ฝั่งเขาก็เช่นเดิมเลยนะครับ ได้โบบารอนไปนะ ฝั่งผมเนี่ยลืมแบนนะครับ ก็เลยเอาลูกมาแก้นะ ID นี้ที่ผมเล่นก็ประมาณ rank Supreme 70 ดาวนะ ไปดูในเกมกันเลย rune item พลังแฝงก็ตามนี้เลยนะครับลูก patch นี้เนี่ยก็ใช้ rune เจาะ100นะครับ เพราะว่า passive ลูกเนี่ยมันยิ่งตียิ่งลดก่อนนะ ใช้โบเคนแทบจะ 100%เลยนะครับ โบเคนก็แน่นอนนะมันเจาะเกราะเป็นหน่วยนะครับลองกินุสเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมผมว่าถ้าเป็นลูกเนี่ยไม่ต้องออกก็ได้นะ เพราะว่า ต่อให้เราเจอตัวหนาๆเนี่ยลูกมันมี passive ลดเกราะอยู่แล้วนะครับ ใช้โบเคนน่าจะคุ้มกว่า และอีกอย่างเนี่ยลูกเนี่ยมันเข้าไปล้วงตัวบางอยู่ละ timing การฟาร์มก็ทั่วไปเลยนะ เอา blue buff เสร็จก็มาเอา creep ตัวนี้นะ เอาเต่า แล้วก็ไปเอา creep ตัวเล็กนะครับ จากนั้นก็วนไปเอา red buff เกมนี้ผมก็วนไปจบที่เลนล่างนะ ก็คือเลน offlane นะ เราฟาร์มครบทั้ง 6 หลุมเนี่ย มันจะเหลือเวลาอยู่ประมาณ 10-20 วินะ ซึ่งเวลานี้แหละ เราต้องคิดแล้วว่าเราจะทำอะไรต่อนะ เช่นเล่น offlane หรือว่า ไปดักพุ่ม L ไม่ให้ offlane เขามา หรือว่าไปเติมเพื่อนเลยก็ได้นะที่เลน carry แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยผมมาพาฉี่ไป fight ที่เลนมังกรนะ แต่ว่าตรงนี้ผิดแผนนิดหน่อยนะครับต้องฉี่เนี่ยเขาไปดักมูหลาดนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ แล้วก็ดึงมังกรมาตีฝั่งเรานะครับ ให้โตโร่กับอีกนี้เนี่ยคัดให้นะ เท่านี้ก็ได้มังกรละ พอได้มังกรเนี่ยก็ไม่ต้อง fight นะ ฟาร์มวน timing ไปก่อน ฟาร์ม3หลุมไม่จบเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ red buff นะ ช่วงต้นเกมเนี่ยพยายามทำให้เงินเรานำก่อน เล่นป่าเนี่ยมันรวยกว่าเพื่อนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเล่นป่าไม่รวยเนี่ยไม่รู้จะเล่นทำไมนะ แล้วที่ blue buff ฝั่งเราเนี่ยมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับ ลามมาถึงแทบจะหลังป้อมเลยนะ ผมก็ขี่จรวดมารับเพื่อน และตรงนี้เก็บไป2 kill เลยนะครับ ให้เตะไปเก็บเมจฝั่งเขาได้อีก fight นี้ก็เป็นฝั่งเราที่ได้เปรียบจัดเลยนะ และเหลือโบบารอนตัวเดียวนะครับ แบบนี้รอดยากครับ ตรงนี้ปล่อย creep ไปให้ carry นะ เรามาตัด red แทน แล้วได้ red buff ฝั่งเขามานะครับ เกมนี้นี่ถือว่า fight นี้คุ้มจัด ถ้าตัดทรัพยากรฝั่งตรงข้ามเขาได้ก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะ นาคอสก็จะเกิดยากขึ้นจัดๆเลย พอเกมตามมากๆเนี่ยนาคอสมันจะกดดันนะ มันจะฟาร์มคืนยากมาก และเกมนี้เนี่ยไปไหนก็เจอเราดักแน่นอนนะ เราก็ได้จังหวะก็ฟาร์มเหมือนเดิมเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มฟาร์มเร็วแล้วนะ เวล8ตอนแรกผมเนี่ยจะตี Dark นะ แต่ว่าเหมือนฉีเนี่ยจะโดนนาคอสเข้านะครับ ตรงนี้นี่มูลาดใส่ skill ไปเกือบหมดละ ทีเดียวหายเลยนะ ไม่ตายเฉยเลยนะครับ นาคอสนิดเดียวนะ ตอนนี้ไม่มีใครสู้ลูกได้ละ ตัวแบบว่าโคตรเวอร์ จากนั้นก็มาตี Dark Slayer ต่อนะครับ เลนบนเล่นสวยนะ1แลก2ฝั่งเขาเป็นโบบารอน carry นะ ถ้าน้องฉี่ไปเล่นเนี่ยเราต้องรับเลนล่างแทนนะ พยายามแบ่งหน้าที่กันนะครับ ถ้า off เติมเนี่ย ป่าต้องรับเลนให้นะ ถ้าป่ารับเลนให้ไม่ได้เนี่ย off ไม่ต้องไปเติมนะครับ ไม่งั้นเสียป้อมฟรีนะ จากนั้นผมก็ warp ไปที่เลนกลาง แล้วก็ฟาร์ม blue buff ต่อ ฝั่งเขาไม่มีป่านะอีนี่กับฉีบีบมานะครับ fight นี้ต้องเล่นนะ คลิกซี่เสียบ flicker เลยนะครับ เอาชัวร์นะ มุมนี้ฉี่ปิดหลังสวยด้วย และแบบนี้รอดยากครับ บอดัม ชนไม่โดนนะ สไลด์เข้ามาแบบนี้เลยเหรอ โซโล่ชนสวยนะครับ ต่อซีซีกันดีนะ เกมนี้ และไม่ได้เล่นไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับ นาคอสเกิดมาก็ไม่มีป่าให้ฟาร์มนะ บอกเลยว่านาคอสเกมนี้โคตรเหนื่อย ดึงเกมคืนยากมาก มีแต่ฮีโร่ที่นาคอสไม่ชอบด้วยนะเกมนี้ มามังกรต่อนะครับ ทำให้เกมมันได้เปรียบขึ้นไปอีก เกมนำเนี่ยก็พยายามเอา object นะ ถ้าเกมนำไม่เอา object เนี่ย มันจะทำให้ฝั่งเขาเนี่ย ตีคืนได้ง่ายนะ object เนี่ยสำคัญมาก ถ้ามันพลิกได้มันก็พลิกได้เพราะ object นี่แหละ บางคนเกมนำไม่เอา object เลยเนี่ย แล้วฝั่งเขาเอาได้หรือว่าลาดได้ขึ้นมาเนี่ยมันยากนะ มูลาดเข้ามาสับนะแล้วทิ้งเอาไม่ไกลด้วยนะตรงนี้ ตามง่ายๆ แล้วชุดเดียวหายเลยนะ จากนั้นผมก็มาตัด wave กลาง นาคอสนี่ไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับ ตัดทุกอย่างที่ตัดได้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ระวัง Dark Slayer ให้ที
อันติพร้อมเล่นนะ ผมรอให้บอลดัมงัดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กดอันติสวนนะ บอลดัมไปงัดตัวอื่น ไฟนี้ก็เลยง่ายเลย แบบนี้รอดยากครับโบบารอน สู้ไม่ได้นะ วัดกันไม่ได้เลยนะครับ คนละเรื่องเลยอะ เกมนี้ก็จบเลยนะ 8 นาที นาคอสไม่ได้เล่นเลย เพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นตามกันได้นะ รับประกันเลยว่าสู้ได้นะครับ สู้โบได้ง่ายๆเลย Legendary MVP แล้วก็เหรียญทองไฟเตอร์นะ เกมนี้ก็คิวไป 8 ตัว แอสซิสต์3ตัวนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับการเดินเกมของลูกใน patch นี้ แล้วก็เอาไปใช้แก้ทาง Bolt Baron ได้ด้วย ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ